ชมภาพกีฬามันเจ้าวานรครับ อัดกันใกล้ๆเลยครับ วานรหาท่าขีบปีกนะครับ นกป่าก็เข้ามาก็เงียบนะครับ ไม่คูไม่อะไรครับ เดินไปแล้วครับ หรือว่าต้องให้วานรใช้วิชาไซขนมหาเสน่ห์ครับ ถึงจะเหยียบครับ นะครับ วานรขีบปีกแล้วครับ นอนขีบปีกใต้พื้นกรงครับ นอนขีบปีกเรียกแล้วครับ วานรครับ นั่งต่อใกล้ๆนะครับ เรียบร้อยครับ โอ้ เพนียดหมุนติ้วติ้วเลยครับ ขอบคุณครับ ขออนุญาตไปเก็บกันครับ เฉลยตัวที่ห้าเจ้าวานรครับ แต้มเท่าสายันแล้วครับ ขอบคุณครับ